เจิญครับ เจิญครับ จะไปไหนน้อง
ต้ารถเมล์มนครับ
ได้เลย นั่งดีๆ เน่อ รถอ้ายมันแฮงนะ
จะใดก็ขอทำเวลาหน้อยนะครับเน่อ ผมฟั่ง
สบายมาก ตดบ่ตันหายเหม็นน่ะ ถึงแน่นอน ปะ
อ้ายว่าก๋านบริหารผู้นำเฮาเป๋นจาใดครับ
บ่ตันฮากเลือดบ่ะ
<laughs> ก็ว่าอั้นเนาะ
น้องได้ซื้อหวยเลขเด็ดเลขดังของแม่น้ำหนึ่งก่อนะ
ก็ซื้ออยู่ เลขเด็ด มันจ่ายบ่เต็ม เลขเปิ้นอั้นครับ
อ้ายก็ซื้อเหมือนกั๋นเนาะ จาวบ้านก็ซื้อกั๋นขนาด
เอ้า แล้วได้นักก่อครับ
ถูกแต๊บ่ได้สักบาท เจ้ามือหนีหายแซ็บ บ่จ่ายหน้าซื่อบะ
เออ นั่น ตึงว่าแล้ว ย้อนเขาถูกติดต่อกั๋นหลายงวดนะกะ เลยหนีหายแซ็บ อู้เถิงก็บ่ธรรมดาเนาะ แม่น้ำหนึ่ง ได้ออกแผวรายก๋านโหนกระสวย หื้อเลขแม่นแต๊ แต่เลขป้ายทะเบียนรถผู้นำนี่ เปิ้นบ่ซื้อกั๋นละ เหงื่อบ่ไหล ไคลบ่ย้อย บ่ปวดหมอง มันตึงบ่ได้สตังค์ ฮ่า โควิดตังวิด จะต๋ายย้อนนะจ๊ะ นะจ๊ะ เนี่ยบ่เฮ้ย โซเล่ กวางเหรียญทอง ใจ๊แล้วดินดี ดินร่วนซุย ต้นใหญ่โวย บ่มีโรค บ่มีแมง บ่ได้พ่นยาสักเตื้อ ลดต้นทุน ได้ผลผลิตเพิ่มแน่นอน ถ้าบ่เจื้อ โทรถามทีมงานคุณดารุณีได้เลย 081 916 9852 ฮับฮูดบัตรเกษตรกร พร้อมส่งของฟรีถึงบ้านครับผม